เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม เทศบาลเมืองเกาะสมุย สมาคมโรงแรมไทยภาคใต้ฝั่งตะวันออก และ The Green Island Project ได้ร่วมประชุมโครงการโรงเรียนรักสมุย Low Carbon School Project ณ โรงแรมโนราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปาเกาะสมุย ในการประชุมครั้งนี้ สมาชิกได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และได้ร่วมคัดเลือกโรงเรียนนำร่อง ในการจัดทำโครงการแยกขยะ ธนาคารขยะ การจัดทำปุ๋ยชีวภาพ การปลูกผักปลอดสารพิษ ตลอดจนการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากวัสดุที่เหลือใช้ โดยมีโรงแรมที่มีความรู้ในการจัดการขยะ เป็นโรงแรมอุปถัมภ์ในการสนับสนุนกิจกรรม และให้ความรู้เกี่ยวกับการนำวัสดุเหลือใช้มารีไซเคิล ทั้งนี้โครงการดังกล่าวได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการลดจำนวนขยะบนเกาะสมุยให้มีจำนวนน้อยลง และเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ
Today, yeah. I wanna feel this way.